สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการชัดๆสองทีมครับให้สองทีมกันแบบชัดๆครับ Two Teams Today สองทีมวันนี้จะเป็นทีมอะไรนะครับผมไปฟังกันครับ สองทีมวันนี้ครับ วันที่ยี่สิบสองเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกหรือปีสองพันยี่สิบสามเลขสองเยอะเหลือเกินครับ วันชัดๆสองทีมวันที่ยี่สิบสองเดือนก็สิบสองปีก็ยี่สิบสามโอ้สองเยอะมากๆนะครับจัดมาสองคู่ครับวันนี้ก็เป็นคู่ระหว่างแอสตันวิลล่ากับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ซาเลนิตาน่ากับเอซีมิลานนะครับจากเกาโชเซนาอิตาลีซึ่งผมดูตามหน้าเสือแล้วทีมที่เป็นต่อน่าจะชนะทั้งคู่ครับแอสตันวิลล่ากับเอซีมิลานนะครับน่าจะเก็บสามคะแนนได้ทั้งคู่แต่วิลล่าครับเหนือกว่าเชฟยูสองสเต็ปถ้วนแล้วก็มิลานบุกไปเหนือกว่าทีมม้าน้ำนะครับซาเลนิตาน่า หนึ่งจุดสองห้า สเต็ปนะครับก็แอสตันวิลล่าจะชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดผมว่าน่าจะทำได้แต่เพียงแต่ว่าอันตรายมากๆกับการที่ต้องกดเชฟยูให้ได้ถึงสามลูกนะครับซึ่งผมเชื่อว่าอย่างเก่งน่าจะได้แค่สองนะครับหรือดีไม่ดีได้แค่หนึ่งคือเฉือนเท่านั้น นะครับและถ้าแย่ไปกว่านั้นอาจจะเสมอหรือว่าแพ้คาบ้านเลยก็ได้แต่ผมเชื่อว่าไม่น่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่า อูไนเอเมรี่ทำทีม ได้ดีมากๆนะครับสำหรับ แอสตันวิลล่าเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาจะไม่เหมาะกับทีมใหญ่ๆทีมใหญ่เกินไปจะคุมนักเตะไม่ค่อยอยู่เพราะนักเตะค่อนข้างอีโก้สูงนะครับแล้วก็ค่อนข้างต้องเขาเรียกว่าอะไร มีบารมีมากพอตัวถึงจะคุมทีมเหล่านั้นได้นะครับแต่สำหรับแอสตันวิลล่าผมว่าอูไนเอาอยู่ นะครับเพราะว่านักเตะไม่ได้เกรดแบบระดับแบบบิ๊กเบิ้มอะไรขนาดนั้นนะครับผมว่า อูไนน่าจะทำให้ทีมเก็บชัยชนะได้และจะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงไปก่อนแน่ๆนะครับไม่เรียกจ่าฝูงชั่วคราวนะครับ เชยและเหยมากๆนะครับต้องเรียกว่าจ่าฝูงเนี่ยแหละเป็นจ่าฝูงไปเลยนะครับ ส่วนเขาจะ ทำได้ไม่ได้ยังไงนะครับสำหรับลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเนี่ยมาว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าวิลล่าจะชนะเชฟยูและขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแต่เสียตรงที่ว่ามันชนะไม่ถึงสามเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้น อยากเสียวครับลองลุ้นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดีกว่า ลองลุ้นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับวันนี้ แพ้ไม่เกินสาม ไม่ไม่เกินสองขอไปไม่เกินสองไม่ถึงสามแพ้ไม่เกินสองอย่างเก่งสองมาดี นะครับสามประตูต่อหนึ่งสี่ประตูต่อสองอะไรเงี้ยคือแบบไม่โดนถล่ม นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่ระหว่างเอซีมิลานกับซาเลนิตาน่านะครับซึ่งเล่นในบ้านของซาเลนิตาน่าครับ ฟิลิปโปอินซากี้ครับกุนซือของซาเลนิตาน่าคนปัจจุบันครับได้เจอทีมเก่าสมัยตัวเองเป็นกองหน้าให้นะครับก็คือเป็นอดีตกองหน้าของเอซีมิลานนะครับก็คือเป็นนักเตะของเอซีมิลานมาก่อนนะครับสำหรับฟิลิปโปอินซากี้โค้ชของซาเลนิตาน่าในปัจจุบันนี้นะครับ จะได้เจอกับสเตฟานโนปิโอลี่นะครับผมซึ่งผมเชื่อว่ามิลานจะชนะครับแต่ว่าจะชนะ ไม่ถึงสองหรืออย่างมากก็เต็มกลืนก็สองถ้าอย่างนั้นซาแลร์นิตาน่าก็คือโดนไม่ได้เต็มแบบจำนวนเท่าไหร่ ไม่ได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าโดนแค่หนึ่งนี่ถือว่า ซาแลร์นิตาน่าก็ได้เฮไปนะครับลองลุ้นอีกสักตั้งหนึ่งนะครับ เลือกซาแลร์นิตาน่าครับเพราะฉะนั้นวันนี้ชี้ไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับซาแลร์นิตาน่าแต่เชื่อว่าแอสตันวิลล่ากับเอซีมิลานจะชนะทั้งคู่ครับโอเคไม่งงนะ เราไปพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับรายการชัดๆสองทีมนะครับผม two teams today นะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ